สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ไปประสานงาน
โอ้ตายแล้ว
ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียบร้อยนะ
ตอนนี้เขามาเฮ็ดผมแล้วค่ะ
ทำไมนะ
ครับว่า
มาทำผมค่ะ
ช่วงเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมคะหมามี
เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีก
นาที เป็นธรรมเนียมของ
เซอร์ไพรส์แบบว้าวไหมคะ
ว้าวว้าว
งานนมัสการหลวงปู่ต้อน
ว้าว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 
พระครูพิพัฒน์ศิลคุณนะครับก็คือ
ยิ่งกว่า อันนี้เราจะทำผมละ
มหรสพที่จะทำการแสดงก็ต้องมา
เพราะเดี๋ยว เป็นเวลา
กราบนมัสการนะครับมา
เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าทำผมยากกว่านี้
รำถวาย
กล้าวิจิตรนางงาม
หลวงปู่ต้อนพระครูพิพัฒน์ศิลคุณ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ
กล้าวิจิตร
เขาจะไปรำถวาย
ทีมงานของ
อุ้ยหนูอยาก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้ากับมาบอก
วันนี้ท่านจะได้ชม
ฮะ
เพิ่งมาบอกว่าให้รำถวาย
ศิลปินที่ท่านชื่นชอบอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็น
อ้าว
หากพี่ชอบแล้วเนาะติดต่อหงทองนี่ไปก่อนนอ
เตยยมนินนะครับอุ้งอิงเพชรบ้านแพง นะครับ ทราบว่าเมื่อกี้นะครับมี
ตาฉันแดงไหม
น คะ
คนรอดนะครับมาเยี่ยม
ตาแดงไหม
แดงค่ะ
นะครับมามอบของขึ้นรถนะครับ
แดงเข้าตาเมื่อกี้นี้ วันนี้มีสุดพิเศษ
เอานะครับขอบคุณนะครับท่านบ้านคงอยู่ใกล้นะครับบ้านคงอยู่ใกล้
พิเศษสุดๆสุดสะพรึงพรึงสุด
นะครับมาเยี่ยม พ่อแหลม
พี่ไอ้ขายีเยอะไหมคะ
ๆเยอะค่ะ
นะครับ
ทั้งหัวละลูก
ครับ พี่น้องครับ
ได้ดูชุดในวันนี้เลยค่ะหนึ่งนี่ดูชุดวันนี้ได้ดูเลยเนาะ
พี่น้องที่มาเที่ยวชมงาน
หนึ่งสอง
นมัสการหลวงปู่
สองสาม
สาม
ต้อน พระครูพิพัฒน์ศิลคุณในค่ำคืนวันนี้
สะพรึงและอลังการ
เป็นคืนสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ
นี่
หลังจากที่
วันนี้ทำทุกอย่างใหม่หมดนะคะ
พวกเรานั้น
ดูแม่กันด้วยค่ะ
ได้
เก่าเฉพาะคนทำนี่แหละค่ะ
ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาตั้งแต่
ดูแม่กันด้วยค่ะ
เก่าเฉพาะคนทำค่ะ
ที่สิบเก้ายี่สิบ
แก่ด้วยไหม
นี่ค่ะวันนี้เราจะมา
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ก็คงจะ
แบบในลุ
สอง
ไม่เท่าไหร่นะไอ้นะ
คอีสานสั้นคือ
ยี่สิบสาม
สาวโปงรางนะคะ
ถึง
วันนี้วันนี้เรามาในตรีมอะไรครับครูเอมามีเอ
สาวนางไหสาวโปงราง
และพรุ่งนี้เช้า
สาวโปงรางหรือสาวนางไหนะคะมาใน
ที่จะทำบุญตักบาตร
ถูกใจพ่อพ่อแม่แม่แน่นอนค่ะ
ธีมวันนี้แน่นอน
แม่ทำกับอุ๋เหรอ
พี่น้องทุก
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่าน
ผ้าผ้าพันเจียนอก
ที่
หาผ้าพันอิมิจินมน้อยหนูหน่ะนะลูกนะ
หลายคนก็ ได้ลา
ด้นสดทุกอย่างนะคะทุกอย่าง
นี่
งานมาเพื่อที่จะมาร่วมบุญร่วม
เป็นงาน handmade นะคะวันนี้นะ
handmade แปลว่าอะไรคะ
กุศล
handmade แปลว่าทำด้วยมือค่ะ
นะครับแล้วก็
นี่เครื่องประดับนะคะนี่วันนี้
แต่ที่ ซึ่ง
ควยหอบมาจาก
ชื่นชมอย่างยิ่งนะครับวันนี้
เอ่อกรุงเทพ
มีรถแห่
กรุงเทพเลยร้านจากร้านครูเอเองนะคะที่เคยบอกไว้ก็คือร้านคุณเอจินดานะคะเครื่องประดับสวยๆนะคะ
เขาให้กันอยู่บาง
เครื่องเขาเรียกเครื่องนครศรีแซดนะคะเป็นงานทองเหลืองแท้ทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นขนส่งของรถแห่นะครับพี่น้องชม นะครับไม่ว่าจะเป็น
แม้แต่แม่กั้น
ทีมงานของ
นี่แหละค่ะออนซ้อนไลน์นะครับพี่น้อง
เนี่ย
รถแห่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กระเทยจะรู้ดีนะคะวงการนางงาม
ที่ก็มาไกลนะครับมาจาก
นี่เนี่ยเป็นเซตนี้แหละค่ะเป็นเซตนี้
มหาสารคาม แล้วก็ทีมของไทยออดิโอ
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่เห็นต้องโฟกัส
มากๆจาก
นะครับ เอกซาวเดชาซาว นะครับ
จากร้านแม่แดงจินดานะคะ
แล้วก็ซอปอมิวสิก
เห็นไหมเนี่ยโฟกัสเห็นไหมเนี่ย
แอนโทล่านะครับ
ขอบคุณความใจดีของคุณครูเอนะคะที่ให้มอบเม
ผมพบธุรกิจบันเทิง นะครับแล้วก็อีกหลายๆวงนะครับหลายๆชุดแห่
เมตตาที่ให้ลูกสาวอีดีเด้อในการซึ้งแหง
จำไม่ได้นะครับผมวันนี้
เพราะว่า ไม่ใช่ธรรมดาจะได้ใส่เด้
อาจจะไม่เห็น
ก็ถือว่าเป็นมหาธรรม
อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่ธรรมดาสิได้ใส่กันเด้อค่ะเด้อ
นะครับนั่นก็คือ ความ
นี่
ศรัทธาของพี่น้องนะครับซึ่งได้
เฮ้ย
นำผ้าป่า
ถ้าไม่รักจริงแล้วก็ไม่อยากให้สร้างสรรค์ผลงาน
ออกมา
นี่
เรียกว่ามีสายบุญนะครับมา
จริงๆ แล้วก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นลูกใส่สวยๆนะคะ
ทำบุญวันนี้
มรกตนะคะ
ทางคณะกรรมการ
เป็นสีเขียว
เขียว
นะครับ
มรกต
เหนียวซับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
เอ็มไม่มอง
ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้
เห็นไหมว่า
พี่น้อง
นี่ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เออ
ที่
สวยอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
พี่น้องจะได้ชม
ให้ลูกสาว
ส่วนผ้า
ทีมงาน
ใส่ไป
ก็เป็นผ้าไหมฟระผ้าอะไรนะเขาเรียกผ้าอะไรนะไอ
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายลพบุร
ฝ้ายลพ
เชิญท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญสักการะ
นี่ นะฮะ
มากราบนมัสการหลวงปู่
รับรองวันนี้หวือหวือ
ที่
อย่าพลาดนะคะ
สุดๆแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ผมได้ขอเรียนเชิญทุกท่าน
คือเป็นเครื่องประดับที่แพงที่สุดตั้งแต่ครูเอซื้อมา
เช่บูชาวัตถุมงคล
อย่าพลาดนะคะถ้าใครมาหน้างานไม่ได้ให้ซื้อบัตร
รูปหล่อเหมือน นะครับหลวงปู่ต้อน
กลุ่มปิดออนไลน์ได้เลยนะคะทักแพง
เออ
บุญนะครับใส่บาตรวันเกิด
กี่วันนะลูก
สามวันสามร้อยยี่สิบ
เป็นสิริ
อ่าให้ซื้อเลยนะคะ
เอ็ดบาทค่ะ
แล้วจะเห็นความสะพรึงของ
เอง
แล้วก็มี
ลูกสาว
แล้วก็ใส่บาตรคนละ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์
มื้อนี้
สองร้อย
ศิลปิน
สิได้เห็นชุดใหม่
บาท
เรื่อยๆนะคะ
บนเวทีค่ะ ถ้าผู้ใดซื้อกลุ่มปิดแต่ว่า
แล้วก็จะมี
รูปนะคะสิลงมื้ออื่นค่ะก็อดใจผู้ใดอดใจบ่ไหวก็ซื้อกลุ่มปิดได้เลยค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับคอยผูกแขน ประพรม
เราต้องอุดหนุน
ไม่ไม่การแสดงเราให้ดูพรุ่งนี้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะ
น้ำมนต์ นะครับในที่ ให้ก็
ให้
ลง
เป็น
ดูให้ลงเลยนะ
เลยแล้วให้ดูเลย
ที่มีบุญไม่ว่าท่านจะ
คะ ให้ทุกคนเข้าซื้อบัตรดูใน
ลงเลย
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ศิลปิน
กลุ่มปิดได้เลย
ก็ขอให้ประสบ
รับเชิญด้วยค่ะ
เนี่ย
เราไม่บอกด้วยนะค
ความโชคดีมี
ศิลปินรับเชิญ
ะ
ชัย
ก็มาเรื่อยๆนะคะ
จะไปทำกิจการอะไรก็
เขาประกาศ
เอากูเวนกำแล้ว
ขอ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ดูสิ
นะครับนั่นคือ
สวยอลังการจริงๆค่ะ
เราจะบอกเครื่องประดับเซตนี้
บุญบารมีของ
สัมภาษณ์แม่แหม่มหน่อยดีใจไหม
หลวงปู่ต้อนพระโพธิพัฒน์ศิลคุณครับ
คือน้ำตาสุดฤทธิ์
อ่าสัมภาษณ์หน่อยที่แบบว่า
แม่ว่าไง
พี่น้องครับปี
เป็นผ้าที่แบบเป็นผ้าอีสาน
คะได้เห็นเครื่องประดับสวย
ค่ะ
ดูจาก
ลูกสาว
สวยค่ะ
ประวัติ
ชอบ
ดีใจมากเลยค่ะ
นะครับผมนับได้
ความเมตตาของครูเอ
เอจัดให้
ที่ประวัติมา
เนาะ
เต็มเลยค่ะจัดให้กับลูกสาวค่ะ
นี้ ปีนี้เป็นปีที่สี่สิบเจ็ดครับที่
ต้องให้ลูกสาวเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย
มามิเอ
จัดงาน
เด้อพี่น้อง
จะ
นมัสการ
ถ้าเบายากครูเอ
หลวงปู่
ต้อง
กับซีวี
ต้อนพระ
ขอบคุณมามิ
นนะคะ
โพธิพัฒน์ศิลคุณ
เอของน้องฮักแพงค่ะ
ครูเอนี่
ถือว่า
จัด
จอมวี
พ่ออะไรรู้ไหม
เต็ม
นนะคะ
หนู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 ต้องรีบทำรีบทำหลายๆลุค
ให้กับลูกสาวมากๆเลย
ประเพณีต่างๆที่เราจัดต่อเนื่อง
ที่ว่ายังไม่ได้ทำพ่อรู้ไหมอีกสามวัน
ถึงขนาด
ครูเอจะเข้า
จะได้เข้าบ้านแล้ว
เป็นช่วงของช่วงอายุคนขนาด
จะได้หนีจาก
จะได้หนีจากแล้วจะได้เข้าบ้านจะได้จะได้เข้าบ้านไปทำงาน
สี่สิบเจ็ดครั้ง นะครับเมื่อก่อน
แล้วเรา
หน้าที่แล้วแล้วแล้ว
สิบ่ให้น้ำบ่เนาะบาด
ก็เอาเสื้อมา เอาเสื้อมาให้ครูเอก่อน
นั่น นั่นแหละค่ะ
แต่ว่างานบุญเดือน
พรุ่งนี้
จะได้ทำกลับไปทำหน้าที่ตัวเองต่อแล้วทำงานแล้ว
สามงานหลวงปู่ต้อน
สวยจริงๆแม่
ในที่สุดก็เราเป็นงาน
จะบ่ให้
มันเป็นงานทองเหลืองนะคะงานทองเหลืองฝั่งจิวเวลรี่ฝั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นมัสการหลวงปู่ต้อน พระโพธิพัฒน์ศิลคุณ
จากร้าน วี เอส Go
ซึ่งได้ถือเป็นสำคัญมาตลอด
จานร้านอะไรนะคะ
วี เอส Go
นะครับนั่นคือ
ใช่ที่ซื้อมาก็เป็นเซ็ตก็เป็นอันตัวเดียวกับที่ซื้อ
บุญบารมี นะครับซึ่ง
ลิลลี่
ลิลลี่ไหนไหนอยู่ไหนเอาลิลลี่มาให้แม่หน่อยสิ
พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องบ้านเมืองเก่า
พลอยลิลลี่สีชมพู
พี่น้องตำบลบ้านแพง
เป็นร้านเดียวกันกับร้านนี้เลยนี่คุณเอเปิดให้ดู
ก็พี่น้องจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอใกล้เคียง
ว่าทำไมภาพมันเป็นแบบเออไม่โฟกัส
พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ
เสียดายไม่มีเศษ
หลายท่านที่
ไอ้
เสร็จผมลาย
ด้วยบุญบารมีนะครับท่าน
แกะให้หน่อย
ศรัทธาท่านมาไม่ว่าจะเป็นโรงทาน
รับรองขึ้นไปทีต้องสะพรึงต้องขังสุดฤทธิ์
ยอดไม่เยอะนะคะ
คน
สะพรึงตึงโฟะ
ก็มาจากจังหวัดชัยภูมิมาจากชุมแพ มาจากหนองบัวแดง
นะคะ
นะครับมาจากภูเขียว
ชอบเก็บไว้วัน
มันอยู่ไกลๆมันไม่สวยนะ
ก็ถือว่า
มันไม่อันนี้ไม่ดูค่ะนี่
ท่านเคยศรัทธานี่มาตลอด
มันเป็นร้านเครื่องเดียวกับร้านอันนี้เลยค่ะงานทองเหลืองนะคะ
วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
แต่อันนี้เป็นครบวงจรก็คือมีสร้อยต่างหูแหวนหัวเข็มขัด
พี่น้องครับช่วงเวลายี่สิบนาฬิกา
สังวานเป็น
มีสังวานมีกำไลข้อ
ที่
เกี้ยว
มือมีเกี้ยวมี
งานนี้ ทีมงานของ
ดอกไม้
นี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีหมด
แต่ของอันนี้เป็นชุดเล็ก
นำทีม
ครบเซต
อันนี้
โดย
เลย
ไปใส่กับชุดราตรีชุดงานทั่วไปนี่เห็นไหม
คุณอำนาจสุนมณี นะครับ
แบบเนี้ย
และนักร้อง
อันนี้ก็จะถูกลงหน่อยอันนี้จะเป็นเซ็ตเล็ก
สาวน้อยรุ่งเลยกำลังรุ่งครับ
ถูกคำว่าถูกลงหน่อยนี่คือสองหมื่นอัพนะคะสามหมื่นนะคะคำ
อุ้งอิงเพชรบ้านแพง นะครับพี่น้องได้
ไม่ถูก
ว่าถูกนะ
ส่งให้
เลยนะ
คำว่าถูกนะคะเราซื้อทองได้เป็นแบบว่า
มานะ ในทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ก็ได้
สาม ตันๆเลยนะคะ
เห็น
ก็
นะครับ
เอาพ่อสวัสดีครับ
น้องอิงนะครับเป็นที่น่า
สวัสดีครับพี่โอ้สวัสดีครับพี่ดวงเด่น
ที่น่ารัก
เนี่ย
น่าเอ็นดู
ว่ากัน
นะคะ
สร้างเสน่ห์
จ้าจ้าพี่
มนต์เสน่ห์ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนี่ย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 ที่ซื้อมาให้ฮักแพงก็เนี่ยเนี่ย
ไปไหนมาไหนก็มีคนรัก
ราคาแพงมากนี่ แพงตามราแพงสมชื่อ
มีแต่คนชอบมีแต่คนชื่นชม
เขาเรียกว่างานซีเซตนะคะงานเป็นงานทองเหลืองค่ะตัวเรือนเป็นทองเหลืองนะคะ
นะครับวันนี้ พี่น้อง ต่างหมู่บ้านต่างอำเภอ
ส่วนอันนี้ที่ครูเอซื้อไว้ครูเอไว้ใช้นางงามใช้ประกวดนะฮะเหมือนที่ครูเอซื้อเคยซื้อให้พี่ออมแอมอะสีแดงกันได้ไหม
นะครับแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่า ถ้ามีมิจฉาชีพนะครับที่
ทุกคนน่าจะรู้ที่ว่าอ่าซื้อเอามาไว้ใส่ให้ออมแอมซื้อให้บอมแบมมาค่ะ
ให้เก งัดแงะหรือว่ารถ
ซื้อให้ออมแอมซื้อให้บอมแบมซื้อให้
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ
ลูกสาวใส่นะตอนนั้นอ่ะ
อันเดียวกันเกรดเดียวกันร้านเดียวกันแต่คนละสี
อันเดียวกันค่ะ แต่คนละแบบ
นะครับพี่น้อง
อันนี้สั่งทำพิเศษ
นะครับ
เซตเนี้ยเซตสีเขียวแล้วสั่ง
พิเศษ
สั่งทำพิเศษเลย
ของท่านนะครับ
นะฮะ
มีได้บางอย่าง
คุยก็จะเก็บไว้ไว้ไว้ มีนางงามมีเจ้าสาวหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยเป็นคนชอบซื้ออยู่แล้ว
ขอความกรุณา นะครับทางผู้นำหมู่บ้าน
ก็ยังก็ทำร้าน
เอาง่ายๆคือ
ก็
มีสองชิ้นได้ทองหนึ่งบาทเอ้ยไม่ใช่สิ
เพื่อเป็น
อันนี้ก็
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ครึ่งเสียนี่เกินครึ่งแล้วนี่
เจ็ดหมื่นสี่หมื่นกว่าห้าหมื่น
อันนี้ก็เกินครึ่งแล้วนะชุดเนี้ยที่สีเขียวที่ใช้อยู่เนี่ย
ต้องเป็นกระเทยเท่านั้นนะคะถึงจะเข้าใจนะคะ
เหรอ
กระเทยเท่านั้น
ที่
ต้องเป็นแบบตัวแม่วงการนางงามเท่านั้นนะ
ตัวมัมเท่านั้น
ต้องเป็นตัวมัมเท่านั้นนะถึงจะออนซอน
ใช่บางคนอาจจะไม่รู้ไงว่ามันมีมันมีค่ามากนะมันเหมือนเครื่อง
ค่ามาก สะสมไว้พี่น้อง
เครื่องสะสมไว้อะ
มันเป็นมันเป็นสมบัติสะสมของเรา
ขายได้ จำนำได้คือเหมือนทองทุกอย่างเหมือนทองค่ะแต่ว่าไม่ได้ ราคาเหมือนทองมันเป็น
ก็เหมือนเราซื้อผ้าไหมนั่นแหละ
ใช่อันเดียวกัน
เหมือนกันที่เราซื้อผ้าไหมนั่นแหละพี่น้อง
อันเดียวกัน
ยิ่งนานยิ่งมีคุณค่านะคะของเรา เพราะว่าบางทีเขาทำแค่เซตเดียวในประเทศไทยหรือ
ก็เหมือนอันนี้เลย
หรือมีเซตเดียวอย่างเงี้ย
แล้วก็ล่าสุดน้องฉัดเนาะสั่งไป
อ่า เขาทำเป็น
สั่ง
นั่งเฉย
เป็นงานสั่งทำเขาจะเป็นแบบว่า เป็นงานสั่งทำเป็นงาน original มีแค่หนึ่งเดียวนะคะ
นี่ นี่เซตนี้เลยที่คุณเอ
แค่หนึ่งเดียว
ซื้อมาสีสีแดงๆทุกคนเคยเห็นนะที่พี่อมแอมใส่อ่ะ
ดูแล ความสงบ
หวังว่าทุกคนเคยเห็นที่พี่อมแอมใส่ที่คุณเอสเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไม่โฟกัสเลยอ่ะมันไม่โฟกัสให้เลยอ่ะ
หลายที่ท่านที่มา
เนี่ยเนี่ยอ่าอันนี้เป็นทับทิมสยาม นะฮะอันนี้เป็นทับทิมสยาม
ที่นั่ง คือเก้าอี้นั้นผมขอสงวนนะครับว่า
อะไรนะลูกหนูมาจะบากกา
เดี๋ยวหาที่ ชุดที่พี่ออมแอมใส่
เดี๋ยวเนี่ยต่อไป
โซเฟียสวยไหมดูสิ
ต่อไปจะให้โซเฟียใส่ไปประกวดแม่จะพาไปประกวด
โซเฟีย
ประกวดสายหวานๆเออตัวเป็นสาวก่อนได้
ประกวดไหน
นี่ไงชุดที่พี่ออมแอมใส่
ไหมพี่น้อง
ไปนั่งเดี๋ยวเห็นพี่น้อง
แต่ภาพมันอาจจะไม่โฟกัสนะมันอาจจะเลือนลาง
สวย
โซเฟียเป็นไงชุดวันนี้
นี่หนูใส่ชุดลาย
สวยไหม เครื่องประดับโอ้โหทำหน้ายังไงนะทำหน้าสวยไหมสวยไงนะ
สวย
จริตนี่ที่หนึ่ง
นี่แหละค่ะ วันนี้จะได้เห็นแบบวือ
นี่ฮักแพงจะ
มันเห็นอย่างเงี้ยมันไม่สวยหรอกแต่รอดูรอดูโดนไฟรอดูโดนไฟรอดูโดนไฟนะฮะ
กี่ล้านวิวแล้วลูก สามล้านไป
รอดูโดนไฟ
สามล้านแล้วไป
รับรองสะพรึง
พี่ฮักแพงจะใส่ชุดนี้ขึ้นเหรอ
เดี๋ยว วันนี้จะฟอนต์หวาน
วันกับเธอ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้พี่คอรัสให้นะ
ไหนเพลงตัวเอง เพลงตัวเองเท่าไหร่แล้วเพลงตัวเองอ่ะ
กี่ล้านแล้ว
สองแสนสาม
ของแสนติดติดเท่าไหร่แล้ว
อ๋อลอง
สี่มาแรง
เย้
แค่วันเดียว
ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาน้ำเด้อ
แม่
ช่วย
จ๋า
ดันช่วยแชร์ช่วยเชียร์
เลยก็ได้นะ
เด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้า
เออเออได้ได้ได้แม่ก็ถ้าของเยอะแม่ก็จะไปหยิบช่วย
เด้อจ้าโอ้ โอ้
เอามา
ไม่ไม่
ดีใจกับน้องไหมเนี่ยเพลงน้อง
ซื้อของเยอะจะหยิบไหมฉัน
ไม่มันเวทีไม่เป็นไรเพราะว่าก็ยืด
ติดติดแรงติดอะอะไรอะไรอะ
เออได้ได้
เจ็บนิดนึง
เจ็บหูเจ็บหนังหัวเหรอ
เจ็บนิดนึงค่ะพี่ไอพี่ไอบอก
เออ เจ็บนิด
ๆเจ็บอยู่แล้ว
นิดหนึ่ง
ของได้หลายที่นี้ขึ้นยัง
จั่ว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 
แต่ว่าอยู่อยู่นาฏศิลป์น่าจะแบบชินแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อเหรอแต่สภาพหน้าเธอไม่ซีนนะเมื่อกี้เนี้ย
ทราบว่าทีมงาน
ฉันมีเวลาให้เธออีกแค่สองวันสุดท้ายนะจ๊ะหนู
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
แม่เออ มาดูอะไรสิ
ตัวแทนท่านนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์
แม่ส่งไอ้นั่นแม่ส่งภาพเน็ตมันให้หน่อย
อ่ะลองลองดูสภาพแม่เออ แม่เออ
วันนี้หล่อเซตใหม่นะแม่
ใช่ค่ะ วันนี้เลยค่ะ
เฮ้ยขึ้นหน้าได้เร็วมากเลย ขึ้นหน้าได้จึ้งมากเลย
เซตนี้แม่ก็บดไป
แดนหญิงเซตเอ
คุณอลังการเวอร์
เซตจึ้ง
วันนี้เลยค่ะแม่เออ
จะเป็นอันนั้นใช่ไหมคะวันนี้
จะเป็นนางไหสวยๆค่ะ
เป็นนางไห
ธิดาสาวบ้านแต้ไงคะ
ยิ่งกว่าค่ะแม่เออ เอาแม่เออบ้านอยู่แถวนี้
อัตลักษณ์ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็คือธิดาสาวบ้าน
เออได้ไหมนี่
สาวบ้านแต่เออใช่ใช่ใช่
แต้นะคะ ถ้า ถ้ามีผ้าถุงลายสาวบ้านแต้ขี่รถจักรยานก็คือคือธิดาสาวบ้านแต้
บอก
หาซื้อไม่ทันนี่ฉันไปซื้อจากกรุงเทพมาภาพเผือนนี้ไปซื้อจากมา
บอกมาจะไปหาที่ไหนจะไปหาอยู่นี้ ร้านไหนเปิดตอนนี้
ผ้าถุงใหม่บ่แม่
ต้องเป็นบ้านพี่เออแล้วล่ะ
แมน
เป็นผ้าถุงเป็นผ้าไฟลพบุรี
สวยสวยสวย
ยิ่งกว่า
ดอกยกนั่นเลย
อัน
ยกดอก
น้องฮักแพงขึ้นไปกะ สาวบ้านแต้สวัสดีจ้า
เออ
เออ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 
เออ มันอยู่บ้านใดกันแน่วะวันนี้
สาวบ้านแต้สวัสดีพ่อพี่น้อง
เฉพาะเครื่องประดับเช่นนี้ก็ ก็น้ำตาแม่ไหลอยู่นะลูก
อำเภออุ้ยแม่มัน จุกมากเลยนะ
ถูกสิ
ว่า
ก็มีหนึ่งเดียว
ทำไมทำไมมันถึงจุก
ก็มีหนึ่งเดียวแม่เป็นคนทำคนแรก
มันเซ็ตใหญ่ใช่ไหม
ลองมาก็เป็นน้องฉัดที่น้องฉัดไปทำไถ่ใส่แม่ธรณีจะมีไหมเคยเห็นไหม
อ๋ออ๋อหาที่ไปแต่ง
ฉันก่อนค่ะ ฉันเป็นคนสั่งคนแรกเลยค่ะในประเทศไทย
อุ้ยสวย
แล้วก็น้องฉัดเอาไปให้แม่ธรณี
พลอยสวยมากเลย
ไปสอบเป็น
มรกตสยาม
เป็นข้าราชการครู หรือว่าเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่
ลุงเนี่ยเอามาอีกชุดหนึ่งเป็นสีแดงเนาะเซตสีแดงทับทิมที่ใส่ให้ออมแอมอะ
จ้า
เอามาใส่ให้โซเฟียเนาะขึ้นคู่กันโอ้ยมันจะเลิศ
เมื่อวานแล้ว
เสียดายมาไม่ทัน
ชัตเตอร์แบบกดแบบ กดแบบให้รัวเลย
อืมนางไหน้อย เอออ่ะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์เพลงลูกสาวโซเฟีย โซเฟียมาขอกำลังใจหน่อยเร็ว
ขออัน ฝากน้ำเนยด้วยค่ะ ฝากตัวแฟนมาจากไหนนะคะเวอร์ชันน้องโซเฟียทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินดีดีเรคคอร์ดค่ะ ซอยดันให้หอดล้านได้ด้วยค่ะ
เอ๊ ให้ติดหนึ่งมาแรงนะ ให้ติดหนึ่งมาแรงนะ นี่อ่ะเป็นกำลังใจให้นกหงหยกด้วยรังนก ทำผมรังนกอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้จะว้าวขนาดไหน
เป็นกำลังใจให้หนูนี่
ว้าว
เวลา
ว้าว
ว้าว
ติดคอมาก
ว้าว
ว้าว <laughs> บ๊ายบาย